ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เออแล้วในกระเป๋าของเธอล่ะ ไม่มีอ่ะ เออ เออแล้วทอมล่ะ นั่นไง มีอะไรเหรอ เออทอมแล้วพี่ไม่คิดว่าพี่จะเตรียมกระเป๋าเลยเหรอ ไม่อ่ะ พี่หนูเสร็จแล้ว เออ โอ้ เออก็นะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลย เย้ เย้ บอกว่านี่มันก็เย็นมากเลยนะ เราพักกันอยู่ที่นี่นี่แหละ จะบอกว่าฉันเห็นด้วยเลย พี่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 โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย เสียงอะไรอ่ะเอาจริงด้วยทุกคนทุกคนทุกคน อะไร นั่นนั่นมันเสียงอะไรเยอะใครมีไฟฉาย ฉัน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  รออะไรล่ะ ดีแล้วอ้าว เฮ้ยไม่ไหวเลยเนี่ย คนเงียบปิดไฟฉายด้วยแก นี่ นี่แน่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  อี อนฉันว่ามันตายแล้วแหละ คิดว่าจะต้องตายที่นี่ซะละ ว่าแต่ตอนนี้เรา วิ่งมาอยู่ไหนแล้วเนี่ยดูกระเป๋าใบนี้มาฉันรู้ว่ามันอยู่ในนี้ ฮะ อย่าบอกนะว่า อะไรนะ งั้นก็แปลว่าเรา เรา เรา เราหลงป่า อะไรนะ อ้า